รูปที่สามแล้ว past perfect past perfect perfect แปลว่าอะไรสมบูรณ์แบบ ดังนั้นการที่ใช้ past perfect นั่นหมายความว่าเกิดในอดีตอย่างสมบูรณ์ เกิดและจบในอดีตไปเรียบร้อยแล้วนะ อย่างที่หนึ่งในการใช้คือนี้ อย่างที่สองก็คือใช้ในประโยคความซ้อนเหมือนกัน แต่ลองไปดูกันว่าใช้ยังไงอายกตัวอย่างการใช้แบบแรกก่อน I had eaten all apples yesterday แปลว่าไง แปลว่า เฮ้ย เรากินแอปเปิลไปแล้วเมื่อวานนี้กินทั้งหมดเลย กินแบบเกิดไปแล้วอะคือเกิดแล้วจบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นการเน้นย้ำเฉยๆ จริงๆ ไม่ได้อยากให้ใส่ใจอะไรมากมาย เพราะว่ามันคือการเน้นย้ำเฉยๆว่า เฮ้ย มันเกิดขึ้นแล้วจบไปแล้วนะครับ อย่างที่สองก็คือประโยคความซ้อน อย่างเช่นอ่ะ ประโยคความซ้อนเอามาใช้กับอะไร กับ past sim เหมือนกัน คือตัวทุกอย่างจะย้อนกลับไปใช้กับ past sim past sim เหมือนเป็นตัวหลักนะฮะ ใช้ยังไง ใช้กับ past sim past perfect จะเกิดขึ้นก่อน past sim ตัวอย่างเช่น yesterday you called me after I had eaten an apple หมายความว่าไง หมายความว่าเมื่อวานเธอโทรมาหาฉัน หลังจากที่ฉันกินแอปเปิลเสร็จเรียบร้อยแล้ว สังเกตก็คือกินแอปเปิลเสร็จแล้วถึงเธอโทรมานะฮะ ซึ่งจริงๆ อันเนี้ยเราจะใช้คำว่า after หรือใช้คำว่า when หรือใช้อะไรก็ได้คำว่าอะไรก็ได้เลยนะ เออ แต่มันจะกลายมันไอ้ tense ของมันเนี่ยจะเป็นการบ่งอยู่แล้วว่า เฮ้ย อันเนี้ย past perfect เกิดก่อน แล้ว past simple เกิดทีหลังนะครับ เหมือนกัน เหมือนกับการที่เราใช้ past con กับ past sim past con ก็จะเกิดอย่างต่อเนื่องอยู่ แล้ว past sim เข้ามาแทรก โดยที่จะใช้ when ก็ได้ จะใช้ while ก็ได้ หรือใช้อะไรเงี้ยครับ นะ โอเค ต่อมา แต่อย่าไปใช้ผิด อย่าไปใช้ เอ่อ you call me before อย่างเงี้ย ถ้าใช้ before ก็ต้องสลับตำแหน่ง กลายเป็น I had eaten an apple before you call me นะครับ ต่อไปฟอร์มสุดท้ายนะ ฟอร์มสุดท้ายปัจจุบันเนี่ยจริงๆไม่ค่อยใช้แล้ว เพราะเนื่องจากมีความซ้ำซ้อน ประโยชน์ที่เราจะใช้จาก past sim past con past perfect มันแทบจะใช้ไปหมดแล้ว ตัวที่สี่ก็คือการลูกผสมทั้งหมดระหว่าง past perfect con past perfect con นี่ใช้ยังไง อย่างที่บอกไม่ค่อยใช้แล้ว แต่มันก็ใช้ในการเน้นย้ำว่ามันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็จบไปในอดีตอย่างเรียบร้อยแล้ว อย่างเช่น I had been eating an apple yesterday นั่นหมายความว่าคือโคตรจะเน้นโคตรจะย้ำเข้าไปอีก แต่ถามว่ามันมีเอ่อนัยยะมีความจำเป็นอะไรต้องใช้ไหมก็คือใช้น้อยลง นอกจากนี้ตัวเนี้ยยังเอามาใช้คู่กับ past sim นะ เป็นเรื่องของการทำก่อนและจบเหมือนกับ past perfect ได้เหมือน past เออใช่เหมือนกับ past perfect ได้เหมือนกัน ดังนั้นก็เลยอยากให้เนี่ยลองดูไว้แต่ว่าจริงๆแล้วใช้น้อยมาก แค่จำไว้เฉยๆว่าเออมันมีฟอร์มนี้นะ และเป็นฟอร์มที่เขาใช้เน้นย้ำกันจริงๆ แต่สุดท้ายเราใช้กันอยู่ไหมทุกวันนี้ไม่ได้ใช้แล้วดังนั้นจำหลักๆมีสี่ฟอร์ม แต่ที่ใช้จริงก็คือ หนึ่ง สอง สาม past sim past con past perfect นะครับ หวังว่าจะช่วยให้น้องๆเข้าใจเอ่อ past tense กันมากขึ้นนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ